คุณมั่นใจได้ยังไงว่า สิ่งที่กำลังฟังเสียงอ้อนวอนของคุณคือพระผู้เป็นเจ้า ไม่ใช่ปีศาจจากนรก เวลา ยี่สิบสามนาฬิกา ชายวัยกลางคนเข้ามาในโบสถ์ในยามค่ำคืน ที่ใกล้เข้าสู่เที่ยงวันของยามราตรี สภาพของเขานั้นดูลนลาน ราวกับกำลังกังวลใจถึงอะไรบางอย่าง หรือไม่เขาก็อาจจะเพิ่งทำความผิดร้ายแรงบางอย่างมาโดยที่ไม่ได้ตั้งใจ โบสถ์แห่งนี้เป็นโบสถ์เก่า ที่น้อยคนนั้นจะรู้จัก แต่มีเรื่องเล่าว่า หากใครก็ตามที่ปรารถนาจะได้รับการอภัยจากพระผู้เป็นเจ้า จากบาปที่ตนเองได้กระทำลงไป พวกเขาจะต้องมาสารภาพบาปของตนณโบสถ์แห่งนี้ แล้วเมื่อนั้น บาปของพวกเขาก็จะได้รับการอภัย ตำนานของโบสถ์แห่งนี้ ถูกบอกเล่ากันแบบปากต่อปากในหมู่ของเหล่าผู้ไถ่บาป แต่น่าแปลก ที่ถึงแม้ตำนานของโบสถ์แห่งนี้จะโด่งดังจนมีคนรู้จักตำนานของมันอย่างกว้างขวาง แต่กลับมีเพียงคนหยิบมือเท่านั้นที่รู้ว่าโบสถ์แห่งนี้ตั้งอยู่ที่ตรงไหน ราวกับมีใครหรืออะไรกำลังพยายามซ่อนโบสถ์แห่งนี้เอาไว้อยู่ เอาล่ะ เอาล่ะ ชายหนุ่มเข้าไปในห้องสารภาพบาปที่ขนาดเล็กเกือบจะเท่าตู้เสื้อผ้า สภาพภายในนั้นดูเก่ากว่าภายนอกเสียอีก ราวกับว่ามันขาดการดูแลมานาน ในห้องสารภาพนั้น มีเพียงเก้าอี้ตัวเก่า และโต๊ะไม้ตรงหน้าสำหรับวางแขนของผู้สารภาพ บนโต๊ะนั้นยังมีกระดาษเก่าๆแผ่นหนึ่งวางเอาไว้อีกด้วย เดาไม่ยากเลยว่ามันคงถูกเตรียมเอาไว้ เพื่อให้ผู้ใดที่ต้องการจะสารภาพบาปของตนได้อ่านเป็นแน่ ข้อปฏิบัติตัว ในการสารภาพบาปต่อพระผู้เป็นเจ้า กฎข้อที่หนึ่ง จงทำจิตใจให้สงบ ตอนนี้เจ้าอยู่ในเขตแดนของพระเจ้าแล้ว และไม่มีสิ่งใดต้องกลัว ขอจงศรัทธาต่อพระเจ้า แล้วบาปของเจ้าจะได้รับการอภัย และจงอย่าได้ส่งเสียงต่อปาฏิหาริย์ที่บังเกิดจากความเมตตาของพระผู้เป็นเจ้า กฎข้อที่สอง หลังสารภาพบาปแล้ว เจ้าจะไม่สามารถออกจากโบสถ์ได้ จนกว่าแสงแรกของวันใหม่จะสาดส่องประทับบนตรากางเขนใหญ่กลางโบสถ์ เพราะด้านนอกนั้นเต็มไปด้วยเหล่าวิญญาณและปีศาจร้ายที่รอจะช่วงชิงพรจากพระเจ้าของเจ้าไป แต่พวกมันเข้ามาในเขตแดนของพระเจ้าไม่ได้ อย่าได้กังวลไปเลย กฎข้อที่สาม หากเกิดพายุที่ด้านนอกโบสถ์แล้วเทียนที่แท่นนำสวดทั้งสามเล่มค่อยๆเริ่มดับลงทีละเล่ม จงทำทุกอย่างเพื่อป้องกันไม่ให้เทียนดับจนหมด แล้วพายุจะสงบลงเองภายในเวลาตีสาม กฎข้อที่สี่ จงจำไว้เสมอว่า ปีศาจล่อลวงผู้คนด้วยคำพูด จงอย่าได้เชื่อเสียงล่อลวงของปีศาจเด็ดขาด จนกว่าทุกอย่างจะเข้าสู่เงื่อนไขตามกฎข้อที่หนึ่ง ไม่งั้นท่านอาจจะไม่ได้กลับออกไปอีกเลย กฎข้อที่ห้า หากเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้น เช่นเหตุการณ์เหนือธรรมชาติใดๆก็ตาม ที่ไม่ได้มีระบุอยู่ในกฎทั้งห้าข้อนี้ หรือว่าก่อนที่แสงแรกของวันใหม่จะสาดส่องลงบนกางเขนของประตูโบสถ์ดันถูกพายุพัดจนเปิดออกกลางค่ำคืน จงหยิบหนังสือทุกเล่มที่อยู่บนชั้นหนังสือทั้งสองข้าง ของฐานกางเขนใหญ่ไปวางบนพื้น แล้วเริ่มท่องตามบทสวดในคัมภีร์ที่วางอยู่บนแท่นวางหนังสือตรงหน้ากางเขน จนกว่าพายุจะสงบลง กฎข้อที่หก ถ้าหลังตีสามแล้ว พายุยังไม่สงบลง ขอให้คุณทำตามกฎข้อที่สาม แล้วก็กฎข้อที่หกด้วย จนกว่าจะเข้าเงื่อนไขตามกฎข้อที่หนึ่ง จากนั้นทุกอย่างก็จะกลับมาเป็นปกติ สุดท้ายแล้ว ถ้าคุณสามารถทำตามคำแนะนำที่เขียนอยู่บนกระดาษแผ่นนี้ได้อย่างไม่มีผิดเพี้ยน บาปของคุณไม่ว่าจะหนักหนาแค่ไหนก็จะถูกอภัยโดยพระผู้เป็นเจ้า ซึ่งพระองค์จะอ้าแขนเปิดรับดวงวิญญาณทุกดวงที่บริสุทธิ์เข้าสู่ดินแดนของพระองค์ มีเท่านี้เหรอ งั้นก็เริ่มเลยละกัน เรพูดออกมาอย่างกล้ากลัวๆหลังจากที่อ่านข้อความบนกระดาษจนจบ แต่ทว่าถ้าหากเขาอยากได้รับการอภัยจากบาปที่เขาได้ทำลงไปแล้วก็ เขาก็ต้องลองลงมือทำดูสักครั้งหนึ่ง แล้วหวังว่าพระผู้เป็นเจ้าที่อยู่เบื้องบนนั้นจะรับฟังคำวิงวอนของเขา และให้อภัยตัวเขาในที่สุด ทันทีที่เรตั้งจิตและกำลังจะพูดสารภาพความผิดที่ตัวเองได้ทำออกมา เสียงฝนที่ค่อยๆดังขึ้นเรื่อยๆ พร้อมกับเสียงลมที่ดูเหมือนว่ากำลังพัดอย่างรุนแรง แม้ว่าที่นี่จะดูเก่าแค่ไหนก็ตาม แต่โครงสร้างของตัวโบสถ์ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร นั่นเลยทำให้เรสงสัยว่านอกโบสถ์ตอนนี้กำลังโดนพายุโหมกระหน่ำหนักแค่ไหน เสียงฝนเสียงลมถึงได้ดังเข้ามาในตัวโบสถ์ขนาดนี้ ใจเย็นๆอย่าไปกลัวเลยนายทำได้ ชายหนุ่มพูดปลอบใจตัวเองคนเดียวเบาๆในห้องสารภาพบาป ที่แคบเท่าตู้เสื้อผ้าเล็กๆก่อนที่เสียงฟ้าผ่าจะดังขึ้นด้านนอก พร้อมกับคำสารภาพคำแรกที่ออกมาจากปากของเร เวลาเที่ยงคืนตรง หลังจากเข้ามาในห้องสารภาพบาป ที่ลักษณะคล้ายตู้ไม้เก่าที่แสนคับแคบ เรก็เอาแผ่นกระดาษที่เขียนคำแนะนำในการสารภาพบาปขึ้นมาอ่าน แล้วจำจนขึ้นใจ ก่อนจะพับมันเก็บเข้าไปในกระเป๋ากางเกง ซึ่งโชคดีที่จำนวนกฎมันมีแค่หกข้อเท่านั้น เลยไม่ได้จำยากมากมาย ถึงขั้นที่ต้องเอากระดาษขึ้นมาดูทุกครั้ง เอาล่ะนะ เรสูดหายใจเข้าลึกๆก่อนจะเริ่มพูดสารภาพสิ่งที่ตัวเองได้กระทำลงไปออกมา ชายหนุ่มรู้ดีว่าตอนนี้มีแค่เขาเพียงคนเดียวเท่านั้นที่อยู่ในโบสถ์แห่งนี้ ดังนั้นถึงเขาจะสารภาพความในใจ และสิ่งที่ตัวเองได้กระทำลงไปทั้งหมดออกมา ก็ไม่มีใครรับฟังเขาอยู่ดี โดยปกติแล้ว ห้องสารภาพบาปจะเป็นเหมือนตู้เสื้อผ้าสองตู้ที่หันหน้าเข้าหากัน และมีรูตรงกลางเพื่อที่บาทหลวงที่อยู่อีกห้องจะได้รับฟังบาปจากปากของผู้สารภาพเพื่อที่จะให้กำลังใจและให้คำแนะนำ รวมถึงเป็นตัวแทนของพระเจ้าในการชำระบาปนั้น ที่มนุษย์ผู้หลงผิดได้รวบรวมความกล้าสารภาพออกมาต่อหน้าตัวแทนของพระผู้เป็นเจ้าอย่างไม่ปิดบัง ผมใช้เธอ ผมจำได้ว่าตอนนั้นผมไม่รู้สึกตัวเลย พอผมได้สติกลับมา ทั้งห้อง ห้องนั้น ห้องนั้นมันเต็มไปด้วยเลือด เรพูดออกมาด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือ มือทั้งสองข้างประสานกันอยู่บนโต๊ะเล็กๆในห้องสารภาพบาป พร้อมเม็ดเหงื่อที่ผุดขึ้นมาทั่วใบหน้าของชายหนุ่ม ถึงแม้ว่าเรจะรู้อยู่เต็มอก ว่าตอนนี้ไม่มีบาทหลวงนั่งอยู่ในห้องสารภาพบาปฝั่งตรงข้าม ทำให้การสารภาพครั้งนี้อาจจะเป็นโมฆะก็ได้ แต่อย่างน้อย เรก็รู้สึกโล่งใจขึ้นมาเล็กน้อย ที่อย่างน้อยเขาก็ได้พูดเรื่องราวทั้งหมดออกไป ถึงแม้ว่าจะไม่มีใครรับฟังเขาก็ตาม ในตอนที่เรสงบสติอารมณ์ จนร่างที่สั่นเทากลับมาเป็นปกติ ชายหนุ่มก็กำลังจะเปิดประตูออกไปจากห้องสารภาพบาป แต่จู่ๆ เขาก็รู้สึกหนาวเย็นเยือกขึ้นมาเสียอย่างนั้น ขาของชายหนุ่มจู่ๆก็รู้สึกไม่มีเรี่ยวแรงขึ้นมาเสียอย่างนั้นเลย จนเลยต้องทรุดลงนั่งไปที่เดิม สัญชาตญาณของชายหนุ่มกำลังบอกเขาว่า ตอนนี้กำลังมีคนนั่งฟังสิ่งที่เขาพูดอยู่ที่อีกฝั่งหนึ่งของห้องสารภาพบาป แม้ว่าเรจะพยายามมองลอดผ่านรูสื่อสาร เพื่อดูว่ามีคนอยู่ในห้องสารภาพบาปอีกฝั่งจริงๆหรือเปล่า แต่ห้องอีกฝั่งมันก็มืดมากๆจนชายหนุ่มมองอะไรไม่เห็นเลย แต่ข้างในใจลึกๆของเขากลับรู้สึกสั่นกลัวสิ่งที่อยู่ตรงหน้าอย่างบอกไม่ถูก ผมสารภาพบาป ผมผมสารภาพบาปของผมไปแล้ว ขอพระผู้เป็นเจ้าให้อภัยผมด้วยเถิด เรพูดอย่างกล้ากลัว ก่อนจะลุกขึ้นอีกครั้ง แล้วกำลังจะก้าวออกไปข้างนอก เสียงลมหายใจดังรอดออกมาจากรูอากาศ จังหวะนั้นเองที่เรยืนตัวแข็งไปชั่วขณะ ด้วยความรู้สึกที่ตัวเขาเองก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันคืออะไรกันแน่ เขารู้สึกเหมือนมีเข็มนับพันเล่มกำลังจ่ออยู่ที่ดวงตาของเขาและพร้อมจะพุ่งเข้าใส่ดวงตาของเขา จนทำให้เขานั้นกลายเป็นผู้ชายที่มืดบอดที่ไม่อาจมองเห็นสิ่งใดที่อยู่เบื้องหน้า ข้า รับรู้บาปของเจ้า เสียงแหบแห้งอันเย็นเยือกดังขึ้นอย่างแผ่วเบา แต่ก็ดังพอที่เรจะได้ยินเต็มสองรูหู จนเขามั่นใจว่าเขาไม่ได้หูฝาดแน่ๆชายหนุ่มรีบทิ้งตัวนั่งลงอีกครั้ง แต่คราวนี้เขาไม่กล้ามองเข้าไปในรูระบายอากาศตรงหน้าของตัวเองด้วยซ้ำ ผม ผมขอสารภาพ เรเริ่มพูดสารภาพบาปของตัวเองอีกหนึ่งรอบ ต่อหน้าสิ่งตรงหน้าที่ถึงแม้ว่าเขาจะยังไม่มั่นใจ แต่เขาก็ยังคงเชื่อว่า มันคือพระเจ้าที่มาเพื่ออภัยบาปให้แก่ตัวเขา และเมื่อชายหนุ่มได้สารภาพทุกสิ่งที่อัดอั้นอยู่ในใจของตัวเองออกมา น้ำตาของเขาก็ไหลออกมาอาบแก้มทั้งสองข้างของตัวเองอย่างไม่ได้ตั้งใจ บาปของเจ้า ได้รับการอภัยแล้ว เสียงนั้นดังขึ้นอีกครั้งด้วยน้ำเสียงที่ราบเรียบไร้ซึ่งอารมณ์ใดๆเร ที่ถึงแม้ว่าจะได้ยินเสียงแบบนั้น เขากลับไม่รู้สึกแบบนั้นเลยสักนิด เพราะบรรยากาศรอบตัวของเขามันไม่ได้ชวนให้เขาคิดแบบนั้นเลยแม้แต่น้อย รอบตัวของชายหนุ่มเต็มไปด้วยเสียงจากลมพายุที่กำลังพัดกระหน่ำใส่โบสถ์เก่าๆหลังนี้ เลกลืนน้ำลายเฮือกใหญ่ แล้วรวบรวมความกล้าถามคำถามที่เป็นการลบหลู่ออกไปด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือ ท่านคือ พระเจ้าของเราจริงๆหรือเปล่า เมื่อสิ้นคำถามของเรกลับไม่มีเสียงใดๆตอบกลับมาจากห้องสารภาพบาปฝั่งตรงข้ามอีกเลย รอบตัวของชายหนุ่มกลับเข้าสู่ความเงียบและบรรยากาศที่น่าอึดอัดของการติดอยู่ในโบสถ์เก่ากลางพายุในยามค่ำคืนเพียงคนเดียวอีกครั้ง ก่อนที่เสียงฟ้าผ่าจะดังขึ้นเพื่อดึงสติของเรกลับมายังความเป็นจริงที่น่ากลัวยิ่งกว่า ทันใดนั้น ชายหนุ่มก็รู้สึกกลัวขึ้นมาจับใจ คงเป็นเพราะคำถามสุดท้ายที่ถามไปเมื่อครู่ กลับไม่ได้รับคำตอบกลับมา เพราะบางทีการที่รู้คำตอบมันน่ากลัวน้อยกว่าการที่เราไม่รู้อะไรเลย เสียงระฆังโบสถ์ดังขึ้นหนึ่งครั้ง ทำเอาเรที่กำลังขาสั่นระริกด้วยความกลัวถึงกับล้มทั้งยืนลงไปกองอยู่กับพื้น ก่อนที่สายตาของชายหนุ่มจะหันไปเห็นว่าเทียนใต้กางเขนใหญ่ได้ดับไปแล้วหนึ่งเล่มจากทั้งหมดที่มันติดสามเล่ม ทำให้เรต้องรีบดันร่างของตัวเองให้ลุกขึ้น แล้วหาทางทำยังไงก็ได้เพื่อไม่ให้เทียนอีกสองเล่มที่เหลือดับลงไปอีก เวลา หนึ่งนาฬิกา เรยืนนิ่งไม่ส่งเสียงใดๆออกมาเลย ในขณะที่บรรยากาศรอบตัวของชายหนุ่มกำลังเย็นเยือกลงอย่างช้าๆพร้อมกับเสียงพายุด้านนอกตัวโบสถ์ที่โหมกระหน่ำดังขึ้นเรื่อยๆ ราวกับว่าคืนนี้พระเจ้ากำลังพิโรธ เจ้า เรได้ยินเสียงกระซิบอันแผ่วเบาดังมาจากที่ไหนสักที่ ซึ่งตอนแรกชายหนุ่มก็ยังคงคิดว่าตัวเองหูฝาดไปด้วยซ้ำ แต่ไม่รู้ว่าทำไมในใจลึกๆเขากลับรู้สึกหวาดกลัวอย่างสุดขีด ราวกับสัญชาตญาณของเขากำลังบอกให้เขาหนีไปจากที่นี่ให้ไวที่สุด แต่ทำแบบนั้น จะกลายเป็นว่าเขาต้องแหกกฎที่ได้เขียนอยู่ในกระดาษนั้น แล้วทุกอย่างที่เขาพยายามมาทั้งหมดแต่ต้นก็จะสูญเปล่า เจ้า กำลังกังวลอะไร เสียงอันแหบแห้งดังขึ้นมาอีกครั้ง และคราวนี้เรรู้สึกว่ามันกำลังใกล้เข้ามา ชายหนุ่มมองไปรอบโบสถ์เก่าอย่างตื่นตระหนก แต่ตรงหน้าก็มีเพียงม้านั่งไม้เก่าๆหลายตัวที่วางเป็นแถวยังไม่เป็นระเบียบมากนัก ที่เสาข้างวิหารทั้งสองด้านก็มีเชิงเทียนตั้งอยู่ ที่แสงจากเทียนเหล่านั้นทำให้เรยังพอมองเห็นสิ่งต่างๆรอบตัวได้ ประตูโบสถ์บานใหญ่ตรงหน้าของเขา กำลังสั่นไหวยังเห็นได้ชัดจากแรงพายุด้านนอก ที่กำลังโหมกระหน่ำอย่างบ้าคลั่ง เรได้แต่หวังว่าประตูบานนี้มันจะทนแรงลมได้จนถึงเช้าเพราะถ้ามันเปิดออกก่อนพระอาทิตย์ขึ้นแล้วก็ จะกลายเป็นว่าตัวเขาทำผิดกฎขึ้นมาทันที แต่สิ่งที่ต้องกังวลที่สุดในตอนนี้ มันก็ไม่ใช่เรื่องนั้น แต่มันคือเรื่องที่ว่าเสียงกระซิบนั้นดังมาจากที่ไหน และใครหรืออะไรเป็นคนพูด ใครกัน ท่านเป็นใคร เรถามออกไปอย่างกล้ากลัว หลังจากที่ชายหนุ่มถามจบ เขาเหมือนเห็นเงามืดบางอย่างที่อยู่ตรงมุมเสาโบสถ์ ที่อยู่ใกล้กับประตูที่สุดกำลังขยับอยู่ คนที่เจ้า สารภาพบาปให้ข้าฟังไงล่ะ เสียงนั้นตอบขึ้นอีกครั้ง ก่อนที่เงาดำที่เรเห็นตอนแรกจะหายไปอีกครั้ง ความรู้สึกเย็นจะเยือกเข้ากัดกินจิตใจของชายหนุ่มอย่างรวดเร็ว จนขาที่สั่นเทาทั้งสองข้างของเขาแทบจะดันร่างของตัวเองให้ยืนอยู่ต่อไปไม่ไหวแล้ว เทียนบนเชิงเทียนที่อยู่ตามเสาแต่ละต้นภายในโบสถ์ค่อยๆดับลงอย่างช้าๆพร้อมกับความมืดที่คืบคลานเข้ามาจากประตูโบสถ์ที่อยู่ห่างออกไป เจ้าสิ่งนั้นมันไม่ใช่พระเจ้าแน่นอน นี่คือสิ่งที่เรมั่นใจ เจ้า อะไรหรือ เสียงไร้อารมณ์ถามอย่างสงสัย ขณะที่เรรู้สึกกลัวกับสิ่งตรงหน้าจนพูดไม่ออก ชายหนุ่มมองไม่เห็นสิ่งที่อยู่ตรงหน้าแต่เขาสัมผัสถึงมันได้ ว่ามันกำลังเล่นกับเขาอยู่ มันกำลังล่อลวงเขาอยู่ ท่านใช่พระเจ้าใช่หรือไม่ เลรวบรวมความกล้าถามออกไป เป็นอีกครั้งที่คำถามของชายหนุ่มเข้าไปในความเงียบงันยามค่ำคืน เจ้าสิ่งนั้นมันไม่ตอบเขาอีกต่อไปแล้ว แต่เรก็ยังเบาใจไม่ได้เพราะถึงแม้ว่าตอนนี้เขาจะทำตามกฎที่บอกว่าอย่าเชื่อคำล่อลวงของปีศาจได้สำเร็จก็ตาม แต่ตอนนี้มันยังไม่ตีสองเลยด้วยซ้ำ คืนนี้คงยังอีกยาวไกล เสียงฟ้าผ่าดังขึ้นด้านนอกไม่ไกลจากตัวโบสถ์ แต่ที่น่าแปลกก็คือ เทียนทุกเล่มบนเชิงเทียนดับลงพร้อมกันในทันที ทำให้ด้านหน้าของเรที่ตอนแรกเคยมีแสงสลัวสลัวพอให้มองเห็น ตอนนี้มันกลับมืดมิด เหลือเพียงจากเทียนอีกสองเล่มด้านหน้าเขาที่ยังคงส่องไสวอยู่ แสงสว่างจากเทียนทั้งสองเล่มมาสว่างพอแค่ทำให้เรมองเห็นแท่นวางพระคัมภีร์ตรงหน้าก็เท่านั้น นี่มันอะไรกันเนี่ย ชายหนุ่มพูดด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือ แล้วมองไปรอบๆอย่างหวาดระแวง จู่ๆเสียงเหมือนของหนักๆกำลังถูกลากไปตามพื้นไม้เก่าก็ดังขึ้น มันดังออกมาจากความมืดเบื้องหน้าของชายหนุ่ม ขณะที่เรเองก็ไม่กล้าขยับออกจากจุดที่เขายืนอยู่ เพราะเขาต้องอยู่ปกป้องเทียนทั้งสองเล่มไม่ให้ดับตามที่เขียนไว้ในกฎ ในเสี้ยววินาทีที่ฟ้าผ่าลงมาอีกรอบหนึ่งนั้น แสงสว่างนั้นทำให้เรเห็นว่า ตอนนี้ม้านั่งที่ตอนแรกถูกวางเอาไว้ ตอนนี้มันถูกลากมาต่อกันจนกลายเป็นสัญลักษณ์ของกางเขน แต่ปลายของกางเขนกลับชี้มายังจุดที่เรยืนอยู่ นี่มัน กางเขนคว่ำ ไม่นะ น้ำเสียงของชายหนุ่มฟังดูหวาดหวั่นขึ้นกว่าเดิมหลายเท่าเมื่อได้เห็นสิ่งที่อยู่ตรงหน้า ก่อนที่แสงสว่างจากฟ้าผ่าจะหายไปอย่างรวดเร็ว ทำให้เรตกอยู่ภายใต้ความมืดอีกครั้ง เวลา สองนาฬิกา ที่นี่คือเขตของแดนพระเจ้านะ แกไม่ควรเข้ามาได้สิ เรตะโกนแผ่เสียงเข้าไปในความมืดตรงหน้าที่ตัวเขาก็มองไม่เห็นว่ามีอะไรอยู่ตรงหน้าของตัวเองด้วยซ้ำบางทีเจ้าปีศาจตนนั้นอาจจะกำลังแสยะยิ้มอยู่ตรงมุมมืดสักจุดในโบสถ์ก็ได้ เสียงฝนด้านนอกโหมกระหน่ำดังขึ้นเรื่อยๆจนเรต้องเอามือทั้งสองข้างมากันลมเพื่อให้เทียนทั้งสองเล่มตรงหน้าไม่ดับ แต่แล้วเสียงบานประตูทั้งสองก็กระแทกเข้าไปกับกำแพงของโบสถ์ดังขึ้น เป็นสัญญาณที่บอกว่าตอนนี้ประตูโบสถ์ถูกเปิดออกแล้ว ชายหนุ่มตัวสั่นราวกับเจ้าเข้า เขารู้ตัวว่าตรงหน้าของตัวเองกำลังมีบางสิ่งจ้องมองเขาอยู่ในความมืด เรมีเวลาไม่มากนัก ที่จะนึกถึงกฎที่บอกว่าต้องทำยังไงในสถานการณ์แบบนี้ กฎข้อที่ห้า หากเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้น เช่นเกิดเหตุการณ์เหนือธรรมชาติใดๆก็ตาม ที่ไม่ได้มีระบุอยู่ในกฎทั้งห้าข้อนี้ หรือว่าก่อนที่แสงแรกของวันใหม่จะสาดส่องลงมาบนกางเขนของประตูโบสถ์ดันถูกพายุพัดจนเปิดออกกลางค่ำคืน จงหยิบหนังสือทุกเล่มที่อยู่บนชั้นหนังสือทั้งสองข้างของฐานกางเขนใหญ่ ไปวางบนพื้น แล้วเริ่มท่องตามบทสวดในคัมภีร์ที่วางอยู่บนแท่นวางหนังสือตรงหน้ากางเขน จนกว่าพายุจะสงบลง เลไม่รอช้า รีบคว้าหนังสือทุกเล่มที่วางอยู่บนชั้นหนังสือข้างๆกับกางเขนใหญ่ทั้งสองข้าง โยนลงไปกองบนพื้นให้หมด จากนั้นชายหนุ่มก็หยิบเทียนบนแท่นวาง ไปตั้งไว้บนขอบของแท่นวางพระคัมภีร์แทนเพราะเขาคงท่องบทสวดไม่ได้ถ้ามองไม่เห็นมัน แม้ว่าจะค่อนข้างอ่านยากไปสักหน่อย แต่เรก็พอจะอ่านออกว่าคำในพระคัมภีร์เขียนเอาไว้ว่าอะไร เลเริ่มด้วยการออกเสียงเบาๆ ก่อนจะรวบรวมความกล้า แล้วท่องคำในพระคัมภีร์ให้ดังขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเรท่องพระคัมภีร์ไปได้สักพักหนึ่ง พื้นรอบตัวของชายหนุ่มก็เริ่มสั่นอย่างรุนแรง จนเรต้องใช้มือเกาะขอบแท่นวางพระคัมภีร์เอาไว้ ท่องบทสรรเสริญต่อพระเจ้าไปทั้งแบบนั้น ก่อนที่แรงสั่นสะเทือนจะค่อยๆเบาลง พร้อมกับลมหายใจเย็นเยือกที่กำลังรดต้นคอของเขาอยู่ เรไม่กล้าหันกลับไปดูด้านหลังของตัวเองด้วยซ้ำ เพราะรู้ว่าถ้าหันกลับไป เขาคงได้เห็นสิ่งที่พระเจ้าไม่อยากให้เขาเห็นแน่นอน แก ใจกล้าดีนี่ เสียงกระซิบอันเลือนรางดังอยู่ข้างหูของเร จนชายหนุ่มน้ำตาไหลออกมาเพราะความกลัวโดยที่ไม่รู้ตัว ทันใดนั้น พื้นโบสถ์ก็สั่นขึ้นมาอีกครั้ง คราวนี้มันมาพร้อมกับสายฟ้าฟาดด้านนอก ที่ฟาดลงมาตรงด้านหน้าของโบสถ์ ตรงหน้าประตูพอดี ทำให้เกิดไฟลุกท่วม แม้ว่าจะมีฝนตกอยู่ก็ตาม ราวกับว่าเจ้าปีศาจต้องการกักขังเรเอาไว้ในโบสถ์กับมัน และเมื่อจิตใจลูกแข็งกล้า พระผู้เป็นเจ้าจะยื่นมือเข้ามาขับไล่ปีศาจ เจ้าคิดผิดแล้วล่ะ ที่นี่ไม่ใช่เขตแดนของพระเจ้า เมื่อสิ้นเสียงกระซิบของเจ้าปีศาจ เทียนทั้งสองเล่มตรงหน้าของเรก็ดับลงทันทีทำให้เรตกใจจนพูดไม่ออก ตอนนี้มีเพียงแสงจากเพลิงนรกด้านนอกที่กำลังลามขึ้นไปยังหลังคาของโบสถ์แห่งนี้ แต่ที่พื้นบริเวณที่เงาพาดผ่าน กลับปรากฏเงาของร่างที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่าขึ้นมาเสียอย่างนั้น เงานั้นค่อยๆเข้ามาใกล้เรทีละนิด พร้อมกับเปลวเพลิงที่โดนลมพายุพัดโหมกระหน่ำให้ลามไวยิ่งกว่าไฟป่าเสียอีก ตอนนี้โบสถ์หลังนี้กำลังลุกเป็นไฟ นี่คงเป็นการหยามเกียรติของพระผู้เป็นเจ้าโดยปีศาจผู้ชั่วร้าย ที่กล้าเผาสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์ ถอยไปนะ เรพูดออกมาด้วยเสียงที่สั่นเครือ เงาปริศนานั้นคืบคลานเข้ามาอยู่ตรงกองหนังสือ ที่เรโยนลงไปกองไว้บนพื้นตรงหน้าของตัวเขา ก่อนที่เงานั้นจะหายเข้าไป พร้อมกับหนังสือทีละเล่มที่ค่อยๆโดนลมพัดเปิดไปทีละหน้า จนหน้ากระดาษจากในหนังสือค่อยๆหลุดออกมาทีละแผ่น และติดไฟที่ไหม้อยู่บนคานของโบสถ์จนกลายเป็นสะเก็ดไฟสีแดงที่ลอยอยู่ในอากาศ เออเออ ไม่นะ จู่ๆคอของเรก็ถูกบางสิ่งบางอย่างที่มองไม่เห็นบีบอย่างแรง ก่อนที่มันจะบังคับให้เรต้องหันกลับมามองไม้กางเขนอันใหญ่ที่ตั้งอยู่ด้านหลังของเขา ซึ่งตอนนี้ไม้กางเขนอันนั้นกำลังถูกเปลวเพลิงแผดเผาต่อหน้าของชายหนุ่ม ตอนนี้ศรัทธาของเรถูกทำลายจนไม่เหลือชิ้นดีแล้ว เสียงร้องด้วยความทรมานของเรดังลั่นไปทั่วบริเวณ ตอนที่เจ้าปีศาจได้ใช้มือของมันควักลูกตาทั้งสองข้างของเรออกมา ดวงตาของเจ้ามืดบอด เช่นเดียวกับศรัทธาของเจ้า เจ้าปีศาจกระซิบข้างหูของเร ก่อนที่มันจะใช้มือของมันหักคอของชายหนุ่ม แล้วลากดวงวิญญาณของเรตามมันกลับไปยังกองไฟ เหลือไว้เพียงซากโบสถ์ที่ถูกไฟลุกท่วม เมื่อไฟสงบลง เศษขี้เถ้าจากพระคัมภีร์ที่ถูกเผาก็ปรากฏเป็นข้อความขึ้นมาว่า ซอโกร เวลา แปดนาฬิกา บ้าจริง พวกเราตามรอยเขามาตั้งนาน สุดท้ายเจ้าบ้านนั้นก็มาหายตัวไปซะดื้อๆในโบสถ์ร้างแห่งนี้ซะได้ แถมสภาพโบสถ์มันก็โดนไฟไหม้จนไม่เหลืออะไรแล้วเนี่ยนะ นักสืบหนุ่มบ่นอย่างอารมณ์เสีย ชายหนุ่มตามสืบคดีของพ่อที่สังหารลูกสาวของตัวเองอย่างโหดเหี้ยมมาได้สักพักแล้ว เพื่อนบ้านเชื่อว่าชายหนุ่มทำพิธีสังเวยลูกสาวของตัวเองให้ซาตาน แต่เบาะแสสุดท้ายของเจ้าฆาตกรกลับชี้มาที่โบสถ์ร้างแห่งนี้ซะอย่างนั้น แถมเจ้าบ้านนั่นก็ดันหายตัวไปแบบไร้ร่องรอยซะได้ ถ้าเป็นแบบนี้ ฉันจะใช้กระดานผีถ้วยแก้วมาเป็นเบาะแสแล้วนะ สุดท้ายนักสืบหนุ่ม ก็ต้องกลับไปแบบไร้เบาะแสใดๆ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเรื่องราวที่ผมนำมาเล่าให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันในวันนี้ฮะโอ้โหนายเรเนี่ยไปทำร้ายลูกสาวมาเหรอโอ้โหเป็นคนไม่ดีเอาซะเลยนะฮะแล้วก็เข้าใจแล้วล่ะว่าทำไมเขาถึงต้องมาสารภาพบาปที่นี่บางทีเขาอาจจะคิดได้ก็ได้นะครับว่าสิ่งที่เขาได้ทำลงไปนั้นน่ะมันไม่ถูกต้องนั่นเอง แล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันไว้ที่ด้านล่างด้วยนะครับผม และเรื่องราวสนุกๆแบบนี้นะครับต้องขอขอบคุณนักเขียนที่มีนามปากกาว่า ซีรอส Dark Universe ด้วยนะครับที่ได้เขียนเรื่องราวสนุกๆแบบนี้ให้ผมได้เอามาเล่าให้กับเพื่อนๆฟัง ถ้าเพื่อนๆชอบเรื่องราวแบบนี้นะครับก็อย่าลืมแวะไปกดติดตามให้กับนักเขียนด้วยนะและก็แวะไป support นักเขียนได้นักเขียนจะได้มีกำลังใจในการผลิตผลงานสนุกๆแบบนี้ให้เราได้อ่านได้ฟังกันอีกนะครับลิงก์อยู่ใต้ description ด้านล่างเลยนะ แล้วก่อนจะจากกันไปนะฮะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับชอบให้ผมมาเล่าอะไรให้ฟังแบบนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะครับ แล้วเรื่องราวต่อไปจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรคอยติดตามนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ